คลิปนี้คู่ที่ไหนคู่ที่สองเนี่ยโอ้ต้องไปรวมอีกละ เฮียรวมยากเหมือนกันว่ะ
เฉพาะครึ่งแรกเองพี่ โอ้ยแค่เมิดไฟล์เองพี่ง่าย
มันต้องรวมให้เป็นแบบ เป็นคลิปเดียวไงไม่ได้ดูว่า1 2ไม่ได้เดี๋ยวทำเป็น1 2 3แล้วกันเนี่ย
มาดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อสำหรับเกมระหว่างรัชดาฟอเรสต์กับผู้การเอฟซีครับ ในครึ่งเวลาแรกเสมอกันแล้วจังหวะนี้ตักได้ไหลมาในหนึ่งต้นยิงแล้วโอ้โหชนเสาสองเสาแล้วแดงเข้าไปครับ1-0ครับโอ้โหตรงกลางไปเสียบอลดูครับแล้วเสียประตูเลยครับจังหวะนี้ผู้การเอฟซีครับนาทีแรกของครึ่งหลังครับโอ้โห ที่ได้ประตูแบบต้องบอกว่า จังหวะไปดักบอลกลับมาได้แล้วต้นมีคนเดียวโล่งๆครับพลิก แล้วยิงลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โหไม่ต้องหันดูด้วยซ้ำครับโอ้ใช้สัญชาตญาณสูงหน้าล้วนๆครับ พลิกมานี่แล้วยิงเลยครับมงชงให้เพื่อนลูกนี้ไม่ถึงครับ เอาแล้วรัชดาฟอเรสต์ขึ้นนำแบบนี้จะรักษาสกอร์ได้หรือเปล่าครับโอ้โหเปิดฉลับ แล้วเป็นบอลของผู้การครับจะสวนกลับครึ่งเวลาหลังนี้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นหลายคนครับ เข้าขวามาแล้วเปิดจับลูกนี้พิตารับไม่ติดครับจังหวะแรกดู ให้สั้นๆออกมาทางซ้ายบอลแต่ต่ออ้าวไปแตะให้ทางผู้การตีดโอ้ไม่ดีแล้วดูสวนครับสามคนต้นให้ทางซ้ายมาโจย้อนหลังนิดนึงยังแต่งได้แล้วคืนอีกทีนึงไม่ถึงครับโอ้โหนี่ลึกเกินไปครับแท็ก ยังรับได้ดีแล้วทุ่มไกลขึ้นมาทางขวาลูกนี้เช็ดได้แล้วตรงกลางโอ๊ต แล้วผู้ตัดสินโดนทำไมโอ้โหจุดโทษหรือเปล่าครับ ผู้ตัดสินไอ้ไม่น่าจะใช่จุดโทษครับตอนสัญญาณแบบนี้ครับน่าจะเป็นฟรีคิกครับ น่าจะเป็นฟรีคิกครับถ้าสัญญาณมือมาแบบนี้ครับ โอ้โห ถ้าจุดโทษเนี่ยต้องชี้ไปที่จุดโทษเลยครับโอ้โหเรียกว่า ตายแล้วโอ้ฟรีคิกระยะเดียวกับจุดโทษครับแต่ว่าขยับจุดมาทางซ้ายนิดนึงครับ บนเส้นเลยครับ โอ้โหนี่ถ้ายิงตีเสมอขึ้นมาเลยมา รัชดาฟอเรสต์เพิ่งจะนำเมื่อกี้เองครับ
ฮัลโหล2โอ้โหลงมาตั้งทั้งทีมเลยครับกำแพง
เอ้าแล้วไหลมาเพื่อนมันเหมือนไม่รู้ครับโอ้ดูไหลมานิดหนึ่งโอ้ประมาณ2 วิถึงจะยิงครับ โอ้ถ้าไหลแล้วยิงเลยนี่ไม่แน่ครับ อ้าวแล้วทุ่มแบบนี้ฟาวแน่นอนครับ ที่บางทียืนใกล้กันเกินไปแล้วมันทุ่มไม่สุดแขนครับ
ใช่ครับบางทีมันใกล้ๆเนี่ยมันทุ่มลำบากกว่ายืนไกลๆครับ ภูมิมาโจ ติดด้านหลังแล้วยังงัดบอลขึ้นมาอีกทีครับยังติดด้านเจสวนกลับขึ้นไป โม่งมันออกหลังไปเลยดีกว่าครับ
แต่จังหวะมงกลับหลังแบบนี้บางทีนี่ตรงกรอบขึ้นมาเป็นเรื่องเหมือนกันครับ
เอามาได้ลุ้นเตะมุมบ้างครับ เปิดเลียดๆมาลูกนี้ยังจับไม่อยู่ครับแม่ถ้าทางด้านโจจะแตะหลบไม่ผ่านครับโดนบัง แล้วโดนสอยลงไปเลยครับลูกนี้
เนี่ยจังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามก็รู้จักจับมือขอโทษกันในถือว่ามีสปิริตครับ แล้วมาดูว่าฟรีคิกระยะค่อนข้างอันตรายครับ เรียกว่าเท้าหนักแล้วยิงลูกนี้เอ้าเรียบร้อยครับโอ้โห แม่เพิ่งจะทักไม่ขาดคำว่าอันตรายแล้วอันตรายจริงๆครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับตามตีเสมอสำเร็จครับ2-2ครับ
ใช่ครับแล้วคู่นี้นี่นำกันไม่นานครับตีเสมออีกแล้ว
ที่เด็ดจริงๆครับยิงลูกเลียดแบบนี้นี่ผู้รักษาประตูตะกี้นี่ยืนมองอย่างเดียวเลยครับ
ใช่ครับโอ้โหเรียกว่าพี่ตานี่ขาตายไปเลยครับ โอ้ดักได้ครับบอลแม่จะให้เพื่อนไม่ถึงครับปอมแล้วโดนสอยข้างหลังลูกนี้ชัดเจนครับไม่โดนบอลครับแม่บังสวยครับดูเบนเดินมาขอโทษเพื่อนเลยครับ โอ้โหแล้วมาได้ฟรีคิกอีกแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้เพิ่งจะยิงเข้าไปหยกๆครับ ซอยเข้ามาแล้วโอ้โหแต่คราวนี้ไม่ตรงกรอบครับทางด้านผู้การ
ระยะมันไกลครับแต่ยิงได้ไม่เหมือนเดิมครับ
โอ้ถ้ายิงเหมือนเดิมอีกก็ต้องเข้าอีกลูกแน่นอนครับ เพราะว่ายิงโอ้ลูกเมื่อสักครู่นี่คมกริบเลยครับ เปิดยาวมาครับไม่ดีครับดักได้ผู้การให้มาสวยครับพลิกลูกนี้เข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหได้ตรงกรอบด้วยครับพี่ตาตอนนี้งานเริ่มจะชุกแล้ว ก่อนหน้านี้งานไม่ค่อยมีครับโอ้ตอนนี้งานชุกเลยครับมาเป็นซ้ายทีขวาทีครับ
นี่มาเป็นยาเลยครับมาเป็นชุดครับ
ใช่โอ้โหเรียกว่า มาเป็นชุดๆแบบนี้ที่ผู้รักษาประตูไม่ค่อยชอบด้วยครับ
เปิดเลยมาเสาสองลูกนี้จับได้แล้ววอลเล่ลูกนี้ก็ข้ามคานนะโอ้โห
โอ้โหนี่เล่นท่ายากเลยนะตอนนี้ กระดกมานี่ไม่ปล่อยบอลตกพื้นครับกลับตัวยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
นักฟุตบอลเรานี่ท่ายากนี่เยอะครับหลายคนนะ
ใช่ครับ ท่ายากทั้งนอกสนามทั้งในสนามครับ
ยิงไกลลูกนี้โอ้โหที่ยืนมองเหมือนกันนะนั่น
แตก
ผู้รักษาประตูแตกเนี่ยครับ
โอ้เอาสายตาเซฟไปแล้วครับเมื่อสักครู่ครับ ตั้งเตะแตกสาดยาวขึ้นมาลูกนี้แม่บอลยังถอยไปหม่งทิ้งได้ครับ
กลายเป็นลูกทุ่มแทนนะทางด้านผู้การนะครับ ทุ่มมาไม่ผ่านนะเอาแล้วแย่งบอลกลับมาได้ลูกนี้ตามไปจี้โอ้โหแล้วเข้าด้านหลังลูกนี้ฟาวครับ
โอ้ยังดีที่ฟาวไปก่อนถ้าฟาวไม่ฟาวขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ยเรียกว่ากองหลังกับผู้รักษาประตูเนี่ยไปเรียกว่าเหวี่ยงกันเล่นด้วยครับจังหวะนี้ครับ ตั้งเตะจาก ปากประตูขึ้นมาอ้าวแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวก่อนครับ จะเปลี่ยนเอาทางด้านบอลออกครับแล้วส่งเบิร์ดลงไปครับ
โอ้แล้วดูทรงผม
เบิร์ดนี่ทรงผมแกนี่บาดใจจริงๆนะ
โอ้นี่เป็นรู้ว่าตัดช่างไหนเนี่ยครับ
สงสัยจะช่างเดียวกับโรนัลโดแน่เลยครับ
โอ้ทรงผมนี่ชัดเจนนะครับรองเท้าก็ชัดเจนครับ
ต้นคืนมาแล้วเพื่อนจับบอลไม่ดีครับตอนนี้เตะจะเตะอาจไม่โดนครับ เล่นเร็วทันทีครับเบิร์ด ขยับหลอกล่ออยู่เบิร์ดเข้าซ้ายแล้วจะให้โจโอ้โหน้ำหนักมันไม่ได้ครับลูกนี้ โดนเคลียร์ทิ้งออกไปเลยครับพี่ตากับปล่อยออกหลังครับเอาเป็นตั้งแต่จะปาประตูขึ้นมาครับ
แต่จะขอเปลี่ยนตัวทางด้านผู้การนะ สองตำแหน่งเลยครับ
การเปลี่ยนตัวนี่ย้ำกันอีกครั้งครับว่าเปลี่ยนได้5คนครับ บางทีนี่เปลี่ยนกันไปเยอะแล้วก็อาจจะหลงหลงลืมลืมกันบ้างก็มีครับ
ต้นพลิกจังหวะนี้โอ้โหตัวต่อตัวครับแล้วไปได้ครับของมาทางด้านขวาเข้าซ้ายขี่ครับลูกนี้ แล้วก็ยิงลอยออกไปเลยครับโอ้โหเพื่อนที่ยืนมองดูแกเลี้ยงอยู่คนเดียว
ก็เรียกว่า ต้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ครับ
โดยเฉพาะขึ้นหลังเนี่ยโหหายไปเลยครับ
ใช่ครับต่อหลังจากทำประตูที่2ขึ้นนำได้เนี่ยเจ้าตัวก็หายไปเลยครับ ภูมิย้ายขึ้นมาโจ คืนเราให้มาลูกนี้ต้นคนเดียวแล้วไม่ได้ครับแม่จังหวะยิงเนี่ยโอ้ไม่ได้ครับ
เปล่าไปมันมองหน้าหมายว่าตั้ง
เปิดยาวขึ้นมาครับไม่ตรงเพื่อนซะอีกครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับรัชดาฟอเรสต์ครับ โอ้สกอร์แบบนี้นี่ยังลูกผีลูกคนอยู่ครับ2-2
ต่อไปนี้
พอสั้นออกมา
ตรงนี้มีเยอะ
ให้ทางขวาสวยครับ
โอ้โหลองบนมวยเจอกูไว้นู่นน่ะไอ้เน่าเจอลงบุก
มันเลย
เอาอะ
เอาไม่ใช่หมายสู้กันมา
ต้องเช็ดสนามอ่ะ
ต้องเช็ดสนามอ่ะโอ้ยน้ำมันหกเต็มเลยนะคู่ต่อไปอ่ะ
เอากระดาษน้ำมันด้วยนะ
แล้วจังหวะนี้ เล่นสั้นครับ ปอมแม่จะลุยไม่ได้ครับยังเป็นลูกทุ่มครับของทางด้านรัชดาฟอเรสครับ ดูจะทุ่มไกลยังไงครับเล่นสั้นๆมาเบน ลุยมาหนึ่งโจครับ ทางซ้ายเพื่อนบ้านอยู่ยังไม่ให้ครับฝืนจะไปตรงกลางเองดูครับโจจังหวะนี้เล่นยากเกินไปครับ โอ้โหแล้วดูครับมาแหวกสองมาสวยมาอยู่แม่เอาตัวรอดไปได้ครับเบิร์ด คืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโจมองข้างหน้าแล้วทิ้งมาลูกนี้สวยครับยิงโอ้โหเบน หลุดเดียวเดียวครับยิงออกครับจังหวะนี้โอ้โหนึกว่าเล่นรักบี้อยู่หรือไงครับจังหวะยิงนี่ไปไหนไม่รู้ครับดูน่าเสียดายครับเบนโอ้โหโอกาสดีโอกาสทองเลยครับ
โอ้หลุดกรอบนี่ไปเยอะเลยครับ
ก็นี่ครับอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งกองหน้าธรรมชาติแล้วจังหวะนี้ต้นจะพลิกเข้าซ้ายดูเขาจะเบิกคืนบอลไม่ดี ดูเจครับลุยมาสวยไปเองครับเจ ลุยมาไปต่อแล้วลูกนี้ปั๊มกันโอ้โหดีโดนเตะทิ้งไปเลยครับเล่นที่บอลเอ้าแล้วเจ็บหรือเปล่าครับ โอ้พี่เจนี่แกมีอาการบาดเจ็บติดตัวอยู่แล้วครับ ก็เล่นที่บอลชัดเจนครับลูกนี้ครับรัชดาพอเลยครับ สกัดที่บอลครับกะตัดบอลออกไปก่อนครับ
โอ้ดีเล่นกองหลังด้วยตะลุยขึ้นมาคนเดียวจังหวะนี้โอ้โหแล้วสวนขึ้นมา2-2ครับต้นแต่หลบบีบไปให้นั้นซ้ายขู่โตจังหวะนี้ไม่ได้ยิงครับ
โอ้โหนี่กาดหลบไปคนหนึ่งก่อนแล้วค่อยให้เพื่อนครับแต่ว่าจังหวะให้เนี่ยบอลมันไปฉลับครับ โอ้โหยังไม่ได้ครับประตูที่3ครับทางด้านรัชดาฟอเรสมีโอกาสหลายครั้งครับโดยเฉพาะต้นนี่จังหวะสวนกลับมีอันตรายครับ
ใช่จังหวะตะกี้นี่ไม่ ตัดสินใจส่งให้เพื่อนนะไม่กล้าลากไปต่อครับ โอ้แล้วเช็คระยะแบบนี้นี่เกือบไปครับ เช็คระยะนี่ไม่เกือบแล้วครับ
โอ้เกือบนี่คือเกือบอะไรครับ
เกือบเข้าครับถ้าตรงกรอบนี่เรียบร้อยเลยครับโอ้โหแล้วสกัดลูก
โอ้ ยแล้วดูครับแม่เป็นนี่ทำประตูฝ่ายตรงข้ามไม่ได้จะทำประตูตัวเองให้อีกครับ
โอ้โหนึกว่าจะแจกส้มให้นะครับ
เกือบแล้วครับยังไม่ตุดจีนเลยครับ
โอ้โหดูว่าจะใส่ซองถวายพานมาให้เลยครับ
โอ้โหแล้วเปิดครับ
เอา
โอ้โจพลิกมาดูครับสองคนโจเข้าซ้ายขวาอีกทีนึงแล้วยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหดูครับ เพื่อนเนี่ยไม่ได้วิ่งเติมครับแม่งจังหวะนี้ ปั๊มกันแล้วจังหวะสุดท้ายดูว่าบอลสกรูมาไม่ออกด้วยครับ เก็บลงมาแล้วแหมทำท่าจะส่งอยู่ให้ตรงกลางมาเป็น ขวามีเติมครับฝ่าออกมาสวยครับ เปิดฉลับด้านข้างสนามนี่รบกวนกระเถิบหน่อยครับด้านข้างสนามครับกระเถิบหน่อยครับผู้ตัดสินดูด้วยครับ
เป็นไปได้นี่ออกนอกสนามไปนิดนึงครับ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวรบกวนผู้เล่นในสนามครับยังไงรบกวนนิดนึงครับ
แล้วเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเดินเข้ามาได้เลยครับ
โดนด่ามาแล้ว แขน
นั่งเยอะแยะไม่นั่ง ไม่เท่าไหร่มึงทิ้งแล้วบอกกูนั่งถอดรองเท้าเลยตรงนี้เลย เดินไม่ไหวแล้ว
อ้าวแล้วมีเสียงนกหวีดครับจังหวะนี้ฟาวล์ครับ บอลไม่ตรงจุดครับ แล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ของรัชดาฟอร์เรสครับอยู่ที่บอลจะเป็นต้นครับ ปั่นโค้งมาแล้วแม่เกือบถึงครับจังหวะสุดท้ายต้องเตะทิ้งครับ แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินโอ้ทัชบอลหรือเปล่าครับ ให้เป็นบอลทุ่มของผู้การครับ โอ้แล้วผู้การเปลี่ยนตัวไป5คนแล้วด้วยครับโอ้โคต้าเพราะฉะนั้นนี่ต่อจากนี้นี่เปลี่ยนไม่ได้แล้วครับ
อีกคนนึงบ่อยคน
โอ้โหยิงไม่ตรงกรอบครับ
โอเคครับนับไว้ครับเป็น4ครับเดี๋ยวผู้การจะใช้สิทธิ์ได้1คนครับ
ทะเลาะกันเอง เฮ้ย ไอ้บ้า ไอ้ฉลาดอเมริกาเจอเบลเยียม บ้าเปล่า อเมริกาเจอเจนติน่าเจนติน่าเจอสวิตบ้าเปล่า
มั่วซั่วไอ้สัตว์พากูมั่วไปด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่ก็ไปเฉย เฮ้ยเดี๋ยวกูคิด หลอกคนง่ายเลย
ยิงไกลหรือไม่ตรงกรอบครับ
หลอกง่ายนะโดนโต๊ะหลอก
ตุ๊ดหลอก
โต๊ะ
อ๋อโดนตุ๊ดหลอกถนัดเลยดิไม่ต้องหลอกแล้วไปอย่างเดียวเลย
ใช่ไปเลย
ไปอย่างเดียว
มืดๆหน่อยผมยาวๆนะนมนูนๆไปแล้ว
นูหน่อยนึกว่าเอาแล้วแม่งช้างเผือกตกไปของกูแล้ว
งัดมาแม่งงวงยาวเลย
ไหนแม่งช้างเหลืองเลย
โอ้ชอบเลย
ไม่เท่าไหร่ดีวะ
ตื่นมาแล้วเจอยืนเยี่ยวเนี่ยหงายท้อง
วงใหญ่กันแล้วไอ้บอลแม่ง
แล้วหันไปบอกมันเฮ้ยมึงมาห้องใครวะ
ไอ้สัตว์ยืนเยี่ยมเท่าไหร่มึงลุกขึ้นมา เอาไล่สัตว์
ซูมยัดกันมา
แม่งโดน
โจถึงก่อนครับต้น
โดนกลับหลัง
ลูกนี้จะหลบไม่ผ่านครับเราดักกลับมาได้เอาแล้วผู้การพลิกลูกนี้ยังไงจะไปหลบเข้าในแม่อยู่ยังถือว่าอ่านจังหวะได้ดีครับ แล้วไม่เตะทิ้งด้วยครับดูโอ้บอลออกข้างไปก่อนครับ
โอ้โหไม่แต่ทิ้งนี่เกือบไปครับถ้าพลาดมานี่คนเดียวเลยครับ มันช่วงท้ายครับ5 นาทีสุดท้ายครับยังเสมอกันอยู่2-2ครับเนี่ยยังไม่รู้จะออกหน้าไหนเลยครับเป็นไปได้ด้วยกันทั้งหน้า2ทีมเลยครับ แปะหลบโอ้โหลูกนี้แล้วไปได้ด้วยทางขวา
โอ้โห
โดนโอ้โหทั้งดึงทั้งฉุดเลยครับ แต่เนี่ยผู้ตัดสินบอกเรียกเข้ามาแล้วเฟซบุ๊กอะไรครับไลน์อะไรเบอร์โทรอะไรรับเหลือไว้ก่อนครับ
โอ้โห ไม่ใช่แล้วจังหวะนี้ มือไปเหนียวไว้เลยครับโอ้โหชอบใช้มือเหนียวก็ไม่บอกครับเบิร์น
โอ้เหนียวเลยครับ
เราจะเปลี่ยนตัวครับทางสนามครับ
โอ้โห และนี่ครับระยะบอลเนี่ยไกลกำแพงตั้งใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับตั้งไกลครับเนี่ย จับแล้วลูกหูจับไม่ดีลูกนี้ลั่นครับ
เป็นปมมึง
เอาครับให้สัญญาณครับคนสุดท้ายครับไพ่ใบสุดท้ายครับ
ใช่ครับ สุดท้ายและท้ายสุดครับของผู้การครับ แล้วกระโดดเอาไว้ลูกนี้โอ้โห แม่ยังกระสืบสักวันสืบเลยครับจังหวะนี้ ยังไม่ได้ครับ
โอ้โหถ้านึกถึง พวกตะกร้อนี้นึกถึงอี2 เพลง14ครับ
เอาแล้วเน่งๆต้นเข้าซ้ายแล้ว เพียวเข้าขวายิง โอ้โห ดูครับแล้วเป็นผู้เล่นที่ลงมาใหม่ครับทางนั้นรัชดาพรเล็กก็ทำประตูโอ้โหนี่เปิดรองเท้าใหม่ด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้โหนี่เปิดซิงเลยครับ
โอ้รองเท้านี่ใหม่กิ๊กเลยแล้วยิงลูกนี้เป็นประตูสำคัญครับแซงนำเป็น3-2โอ้โห
โอ้ควีนเก่าขึ้นมานำอีกครั้งครับเวลาที่เหลือนี่ยังเหลือประมาณ3 นาทีแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหนี่เกือบครับ
โอ้โหแล้ว
นี่ได้กันเร็วก็เกือบเสียเร็วเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
ไอ้แท้ก็ปาดให้กูมากูยิงโดนเสาจนขาด
โอ้โหนี่ก็ทำผลงานดีมาทั้งเกมมาทางด้านแต่ลูกตะกี้นี่ต้องบอกว่าหมดปัญญาจริงครับ
แบ็คของคุณ
เอาเราไปเล่นยากครับลูกนี้ดูไม่เตะทิ้งครับแม่ ให้มาเตะอัดแล้วโอ้แฮนด์บอลครับแม่จังหวะนี้ไปเตะโดนแขนเต็มๆครับ อยู่เปิดมาระเบิดจังหวะนี้จับไม่ดีแล้วมือในคราวนี้ห้ามไปดึงแล้วครับ ยิงลูกนี้โอ้โหตานี่สายตาเซฟอย่างเดียวแล้วครับ
โอ้โห
จะเปลี่ยนตัวครับรัชดาฟอเรสไทยครับ สองเลยหรือเปล่าครับ
บอกว่าพุ่งยิงตรงยิงตรงทำมองครับเขาบอกมา
ทำไมอ่ะ โอ้ถอดสองครับทางด้าน
เพราะอย่างเงี้ยก็ถึงเล่นไม่ออกไงใช่ไหม
ใช่ยานขึ้นมาโอ้โหแล้วดูแล้วให้ มาทางขวาแล้วเปิดโอ้โหแท็กนี่นอนรอเลยครับโอ้จังหวะสุดท้าย
โอ้โหแล้วนี่เคลี้ยงมาโอ้โหนี่ยังเตะเลยครับ
บอลอยู่ที่ต้นครับรัชดาฟอเรสจะสวนครับให้ทางซ้ายออกมาโจ นี่แม่ดูครับเล่นยากหลายครั้งแล้วครับแล้วไปเสียบอลเอาแล้วผู้การสามคนจังหวะนี้ อ้าวบอลไปโดนผู้การส้นเท้าออกซะอีกครับ
ยิ่งเร่งยิ่งรีบนี่กลายเป็นผิดพลาดกันเองนะธนาผู้การครับ จังหวะเล็กๆน้อยๆครับ
เมื่อสักครู่ถ้า ผ่านมาได้ในข้างหน้านี่ว่างอยู่2คนเลยครับมงหนุนอีกทีครับไอ้สกัดตอนนี้แหมดูครับ สู้กันด้วยลูกกาอากาศแล้วครับ
0-0นี่ ดูนี่ ส่งเขาเปลี่ยนเนี่ยเบอร์เปลี่ยนเขาเปลี่ยนทันทีแล้วปุ๊บแล้วเหมือนกันหน้าฟอเรส
ก็เวลาต่อจากนี้เนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองทีมนี้ไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้แล้วครับ
ใช่ เอาแล้วเตะป้าเก่งครับลูกนี้ แต่ว่าฝ่ายที่ได้เปรียบนี่เป็นรัชดาฟอเรสครับทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีแล้วครึ่งเวลาหลังครับโอ้โหโอกาสที่รัชดาฟอเรสจะคว้า3คะแนนก็ถือว่ามีค่อนข้างจะสูงที่เดียวครับ
โอ้โหแล้วข้างหน้านี่มีเพื่อนอยู่ด้วยแต่หลบลูกนี้สวยครับ หลุดไปแล้วเนี่ยโดนดึงครับโอ้โหผู้ตัดสินนี่ต้องเรียกแล้วครับ เรียกเข้ามาครับเหมือนเดิมครับ โดนเป็นไฟเหลืองครับ
ยังไงคู่ต่อไปนี่รบกวนเต็มตัวได้เลยครับทางด้านไก่ชนแล้วก็โนลิมิตครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับยังไงมาถึงสนามแล้วที่เปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอเลยครับ
แล้วดูเวลา scoreboard นี่กำลังเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ
ใช่ครับโอ้โหระยะอันตรายครับตรงนี้ครับ กำแพงมี3คนจะเสียไม่ได้ครับรัชดาฟอเรส ไหลมาเอ้าแล้วจริงโอ้โหเนี่ยไหลมาแล้วเพื่อนโดนบีบครับเล่นยากเลยครับ โอ้จังหวะไหลนี่ไหลเบาเกินไปแล้วก็ถือว่าไหลห่างเพื่อนด้วยครับ
โอ้พลาดโอกาสตีเสมอแล้วนะผู้การครับ เปิดบอลยาวมาลูกนี้ยังโหม่งทิ้งได้ครับเอาครับมาแล้วมาข้างหน้าเป็นผู้การด้วยแล้วโหม่งให้เพื่อนลูกนี้ก็เบาอีกครับโอ้โหขาดไปเยอะครับ สกัดสวนขึ้นมาโหลูกนี้โดนวางครับ
แล้วจะได้เปิดเข้าไปลุ้นอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ครับโอ้โหเรียกว่าอยู่ในช่วงเวลาบีบหัวใจแล้วครับโอ้แท็กมาเปิดเองเลยครับบอกให้ขึ้นไปให้หมดเลยครับดูแท็กบอกให้ไปให้หมดครับ เกมรับไม่สนแล้วครับ
เปิดลูกนี้โอ้โหนี่เกือบทำประตูได้ด้วยครับ โอ้โหประตูนี่ยิงถึงประตูนี่เกือบได้เลยครับเอาครับแล้วติดลมบนแล้วต้องดันขึ้นมาหมดเลยครับทางด้านผู้การ เล่นเขี่ยกันสั้นๆชิปมาตรงกลางแล้วไม่ผ่านเอายังเข้าทางนะผู้การทีครับเปิดทีนึงยังปัดได้ครับ ได้ลูกเตะมุมอีกครั้งครับ
ตรงเมื่อกี้ข้างล่างเขาถามว่าไอ้เมื่อกี้ใครตะโกนว่ารัชดาฟอร์ไลน์ ถามอยู่
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาครับโอ้โห action สุดท้ายครับไม่สามารถตามตีเสมอได้ครับ เดี๋ยวเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ
ใช่ครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมเข้ากลางสนามก่อนครับโอ้แล้วดูพี่ตั๊ก นี่ปลื้มปิติจัดกันมานอนไม่ลุกเลย3 คะแนนล้ำค่าจริงครับเกมนี้สำหรับรัชดาฟอเรสต์ต้องบอกว่าพวกเขา ช่วยกันจนคว้า3 แต้มมาได้ครับโอ้โหแล้วต้องบอกว่าเปลี่ยนตัวมาในถูกที่ถูกเวลาด้วยครับผู้เล่นสำรองครับดู เอาชนะไปแบบเรียกว่าเบียดครับ
ก็ขอเสียงปรบมือนักเตะทั้งสองทีมเลยครับ
ใช่ครับ